ตอนนี้ยัง
สบาย
สบายอยู่ครับอายุ
2.7 กิโล
เพิ่ง20ต้นๆอาซิมนึกถึงอะไรที่สุดตอนนี้
นี่น้ำไม่หิวเหรอ น้ำ
เป๊ปซี่เย็นๆ
เอาน้ำเปล่ามัน พี่โบเราไม่ได้เอานี่มานะเหมือนเขานะกล้องสองตา
โอ้ย กุญแจยังไม่อยากถือเลย สวัสดีครับนายปักษาพาดูนกพร้อมด้วย เพื่อนๆชาวภาคีวิหคนะครับวันนี้เราจะนำทุกท่านนะครับไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปที่อำเภอคอนบุรีนะครับ สถานที่ที่เราจะไปก็คือหน่วย พิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับหรือว่าทล-12ซับสะเดานั่นเองนะครับ ที่แห่งนี้ เคยตั้งใจไว้นานแล้วว่าจะไปสำรวจนะครับเป็นป่าเต็งรังแล้วก็มีนกอาศัยอยู่ เราสนใจที่จะไปสำรวจแต่ก็ไม่มีโอกาสสักทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับนัดเพื่อน3ท่านนะฮะรวมทั้งผม เดินทางกันมาที่นี่นะครับ เพื่อจะไปดูนกกันนะครับ อย่าลืมติดตามเรานะครับ สองข้างทางระหว่างที่เดินทางไปนี้ก็เป็นไร่ของชาวบ้านนะครับไร่มันสำปะหลังไร่อ้อย
เราผมก็เหมือนพี่แหละผมไปก็เหมือนพี่ไปแหละ
นะครับ ถนนเป็นถนน คอนกรีตนะครับในช่วงนี้ ยังสะดวกอยู่เดินทางสบายนะครับ พอเข้าเขตหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะครับ เราก็เจอถนนที่เป็นลูกรังแบบนี้นะครับ เช้านี้เรานัดเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะพาเราสำรวจ ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ หาเพื่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คือไอ้จุดนั้นอะเลยอยู่ก่อนนี้นิดเดียวเอง
อ๋อผมก็งง
ครับเนี่ยรุ่นเดียวกันหมดเลย
โอเค
เดี๋ยวต้องไปต่อตรงไหนหรือตรง
จอดนี่เลยก็ได้ครับเดี๋ยวพาเดิน
ได้ใช่ไหม
โอเคครับ
ยกก็ไม่ทันเอาเรื่องจริงเลยนะ
อ๋อ
ผมอะ
เนี่ย อยู่ยากสีน้ำตาลเอ้ยก็อยู่ยากสี
นกสูงเยอะจริงๆนะ
เราได้ไกด์นำทางนะครับ
คุณเอก
เจ้าถิ่นคุณเอก
อังคณานนท์
คนเดียวนะผม
เฮ้ย
มาพูดมาแล้ว นี่บินอยู่บน
ข้าต้นไม้ไง
ต้นนี้เมื่อกี้
พี่โบเราไม่ได้เอานี่มานะเหมือนเขานะกล้องสองตา
โอ้ย กุญแจยังไม่อยากถือเลย
ตรงนี้ถ่ายยากไม่เป็นไรเอาใหม่เยอะ
เยอะด้วยเหรอ
ที่ตรงนี้นะครับยังไม่ถึงอุทยานนะครับยังไม่ถึงที่ทำการนะครับ เราก็เก็บเว็บนกระหว่างทางก่อนนะครับโดยมีคุณเอกเป็นคนแนะนำเรานะครับ พอถึงที่ทำการเราต้องจอดรถไว้ที่ทำการนะครับแล้วทำการเดินเท้าเพราะว่าเขาไม่อนุญาตเอารถเข้าไปได้นะครับในเทลที่1ครับแล้วก็เริ่มสำรวจกันเลยครับตอนนี้ นี่ก็คือ บรรยากาศของ ป่าเต็งรังครับ อะไร
เอาเยอะ
นกขี้เถ้า ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ต้นไม้ก็จะทิ้งใบเราจะเห็นเป็นป่าโปร่งๆ
โอเค
อะไรครับ
ยัง
ถ่ายอะไร
ไปหัวขวานหัวดำใหญ่
หวาน โอเค รอครับรอ ถ่ายได้ครับ แต่ยังไม่ได้วิดีโอ คือยังไม่อยากถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจไง เพื่อนได้ภาพนิ่งก่อน เราเริ่มเดินมาไม่นานนะครับเราก็เจอกับนก ปีกลายสก๊อตนะครับออกมาหากินอยู่ข้างถนนให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ สังเกตว่ามีอยู่2ตัวนะครับหากินคู่กันแล้วก็มีการคาบใบไม้ใบหญ้า น่าจะเป็นการสร้างรังนะครับ และนกชนิดนี้เราก็ ประหลาดใจกับมันมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอที่นี่นะครับ
บินมาด้านนี้โล่งขึ้นไหมถ้าเกิดไปตรงข้างล่างทำบินโล่งขึ้นนะพี่ ฟ้าเป็นฟ้า ยินดีด้วยนะ ตัวมาถึงแล้ว
ถ่ายอะไรกันครับ
มันคาบตาอ้าวขยับ มันขยับแล้ว
ถ่ายอะไร
ให้งานพี่นั่นแหละ
ตัวกระเปียก ตัว
ตรงนี้เราก็เจอนกขมิ้นหัวดำนะครับ หากิน
นายไม่หิวเหรอ
อาซิมนึกถึงอะไรที่สุดตอนนี้
น้ำ
เป๊ปซี่เย็นๆ
เอาน้ำเปล่าธรรมดา
เกาะน้ำแข็งเลยนะ เราเดินมากี่กิโลเนี่ย
โลเดียวเอง
2 โล
ฮะ โลเดียวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเราเดินมาแค่5,900เองนะเนี่ย
โอ้โห
ผมผัก เอกแล้วผมเอาน้ำเอกไปด้วย เอาเลยเอาเลยพูดเล่นตอนนี้ยังได้อยู่
เราพบกับเจ้านี่นะครับคือตัวตะกรวดหรือว่าตัวแลนนั่นเองนะครับ เกาะต้นไม้นิ่งให้เราถ่ายภาพเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองที่เจอในกรุงเทพนะครับคนละตัวกันนะครับ เดินเทรลกันมานะครับระยะทาง 2.7 กิโลเมตรตอนนี้เราเดินมา สุดเทรลแล้วนะครับแต่ละคนก็ยังกระชุ่มกระชวยนะครับ ยังกระชุ่มกระชวยที่อยู่ <laughs> น้ำก็ไม่ได้ติดตัวมากิน อันนี้คือ บริเวณป่า รอยต่อนะครับข้างหน้าก็จะเป็นป่าดิบแล้วตรงนี้บริเวณที่เราเดินอยู่เป็นป่าเต็งรังนะครับ ข้างหน้าจะเป็นป่าดิบเป็นภูเขาแล้ว เราจะเดินกันแค่สุดเทรลนะครับ แล้วเราจะเดินกลับอีก 2.7 กิโลเมตรรวมทั้งหมดก็ประมาณ 5 กิโลครึ่ง เนี่ย ตอนนี้ยัง
สบาย
สบายอยู่ครับอายุ
2.7 กิโล
เพิ่ง20ต้นๆ <laughs> แล้วดูคนนี้อ๋อเป็นไง
ผมว่าขอเลยทั้งสองรอบครับ
<laughs>
เขาไม่รู้ไงว่าเราพักตั้งนาน
เนี่ยผู้คนนำของเราคุณเอกนะฮะวันนี้โอ้โหแข็งแรงมาก พาเรามาสุดทางแล้ว
เขากินน้ำใบกระท่อมเชื่อผม
เนื่องจากสภาวะอากาศที่ร้อนจัดในเวลาใกล้เที่ยงอย่างนี้นะครับพวกเราก็เลยตกลงกันว่าจะ จบการสำรวจเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการสำรวจ1เทรลเท่านั้นเองนะครับใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงนะครับ ก็ ไว้โอกาสหน้าเราจะเตรียมตัวมากันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องนายปักษาพาดูนกนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกใจท่านนะครับ และอย่าลืมนะครับ รับชมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ